แปด มีนาคมวันละมาตรากับ Tax-EZ นะคะ วันนี้เรามาเรียนมาตรา หกสิบห้า ตรีวงเล็บ หก ทวิค่ะ มาตรา หกสิบห้า ตรีวงเล็บ หก ทวิ ภาษีมูลค่าเพิ่มที่ชำระหรือพึงชำระ และภาษีซื้อของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียน เว้นแต่ภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีซื้อของผู้ประกอบการจดทะเบียน ซึ่งต้องเสียภาษีตามมาตรา แปดสิบสองทับสิบหก ภาษีซื้อที่ต้องห้ามนำมาหักในการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มตามมาตรา แปดสิบสองทับห้า วงเล็บ สี่ หรือภาษีซื้ออื่นตามที่กำหนดโดยพระราชกฤษฎีกานะคะ ยาวนิดหนึ่งค่ะอ่ะ ดังนั้นวันนี้เรามาเรียน หกสิบห้า ตรีวงเล็บ หก ทวินะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้บทบัญญัติแห่งประมวลรัษฎากร ลักษณะสอง ภาษีอากรฝ่ายสรรพากร หมวดสาม ภาษีเงินได้ ส่วนสาม การเก็บภาษีจากบริษัทและห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล ดังนั้นมาตรา หกสิบห้า ตรี วงเล็บ หก ทวิ จึงอยู่ภายใต้ส่วนสาม หมวดสาม ลักษณะสอง แห่งประมวลรัษฎากรค่ะ ซึ่ง หกสิบห้า ตรีเนาะก็จะอยู่ภายใต้ หกสิบห้า ทวิอีกทีหนึ่ง คือ หกสิบห้า ทวิค่ะ มันเป็นเรื่องของหลักเกณฑ์ในการคำนวณกำไรสุทธิและขาดทุนสุทธิในส่วนในในส่วนนี้ ส่วนนี้ก็คือส่วนสาม การเก็บภาษีเงินได้จากนิติบุคคลเนาะ จากนิติบุคคลก็คือจากบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนะคะ ให้เป็นไปตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ ซึ่ง หกสิบห้า ทวิจะมีทั้งหมด สิบห้า วงเล็บ ก็คือมี สิบห้า มีเงื่อนไขทั้งหมด สิบห้า ข้อว่างั้นเถอะนะคะ แต่ว่าข้อที่หนึ่งเขาบอกว่ารายการดังต่อไปนี้เนี่ยที่ระบุไว้ใน หกสิบห้า ตรีอ่ะ ไม่ให้ถือเป็นรายจ่าย คืออะไร คือในทางบัญชีค่ะ สามารถบันทึกเป็นรายจ่ายได้ ถ้าเรามีเอกสาร บริษัทมีเอกสาร มีการจ่ายไปจริง มีเอกสาร เราก็สามารถบันทึกบัญชีได้เลย ไม่ว่าจะเป็นค่าอะไรก็ตาม แต่ทางภาษีเขาบอกว่าทางบัญชีอยู่จ่ายได้นะ แต่ภาษีเนี่ย ถ้ามันเข้าลักษณะตาม หกสิบห้า ตรีเนี่ยค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบ วงเล็บเนี่ย เราจะไม่ให้ถือเป็นรายจ่ายทางภาษี คือเวลาเราคำนวณคำนวณกระดาษทำการคำนวณ อ่า ซี ไอ ที ภาษีเงินได้นิติบุคคลสิ้นปีอะค่ะ ในภงดห้าสิบ ก่อนยื่นภงดห้าสิบเนี่ยค่ะ เราจะต้องไปปรับปรุงกำไรสุทธิทางบัญชี ให้เป็นกำไรสุทธิทางภาษี อันนี้เรามันมีเรื่องอะไรบ้างที่เราต้องปรับปรุง ตอนนี้เราเรียนถึง หกสิบห้า ตรีวงเล็บ หก ทวิแล้วนะคะ ก็คือเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีซื้อค่ะ อ่ะ เรามาดู หกสิบห้า ตรีวงเล็บ หก ทวิเนาะ ภาษีมูลค่าเพิ่มที่ชำระหรือพึงชำระ อันนี้ก็คือตัวสีน้ำเงินนี่นะ และภาษีซื้อนะคะ ของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนนะคะ ก็คือเราข้อ หก ทวิเนี่ย มันใช้บังคับสำหรับผู้ประกอบการจดทะเบียนเนาะ ผู้ประกอบการจดทะเบียน หมายความถึงผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ หมายถึงผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม เรามาดูตัวฟ้านี่ก่อนตัวฟ้านะคะ ตัวน้ำเงิน ภาษีมูลค่าเพิ่มที่ชำระหรือพึงชำระ ตรงนี้ค่ะ หมายความถึงตรงนี้ค่ะ ในพงพสามสิบ ก็คือต้องชำระตรงนี้ นะคะ กรณีนี้ค่ะ มันเป็นภาษีที่ต้องชำระเนาะ ดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่รายจ่ายอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันมาจากอะไรคะ มันจากมาจากภาษีขายหักภาษีซื้อใช่ไหมคะ ภาษีขายหักภาษีซื้อจะได้เป็นภาษีมูลค่าเพิ่มที่ต้องชำระนะคะ ที่ชำระหรือพึงชำระ ดังนั้นตัวนี้จึงไม่สามารถเอามาลงเป็นรายจ่ายทางภาษีได้นะคะ และตัวแดงค่ะ ก็คือภาษีซื้อ ภาษีซื้อนะคะ ภาษีซื้อของบริษัท กรณีแบบนี้ค่ะ ภาษีซื้อของบริษัทจะไม่สามารถลงเป็นรายจ่ายได้ เช่นอะไรคะ เช่น อ่า เอามาสรุปมาให้ดูเนาะ ตาม แปดสิบสองทับห้า แห่งประมวลรัษฎากร เราจะมีเงื่อนมีใบกำกับภาษีซื้อทั้งหมด หก แบบ หก แบบนะคะ หก แบบ ตัวสีดำอะค่ะ อ่า ตัวสีดำกับตัวสีน้ำเงินตอนนี้แยกให้แล้ว คำถามคือรายการใดบ้างที่ภาษีซื้อนั้นไม่ให้ถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธินะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าอะไร คือ nature เขาบอกว่าภาษีซื้อเนี่ยไม่ให้ถือเป็นรายจ่ายในการคำนวณกำไรสุทธินะ ก็คือให้บวกกันนั่นแหละ ถ้าเราไม่ไปขอคืนในแบบภพสามศูนย์ใช่ไหมคะ เราเราซื้อสินค้าหรือเราใช้บริการ เรารับบริการเนี่ยค่ะ แล้วเรามีภาษีซื้อ แต่ภาษีซื้อนั้นน่ะ เราไม่ไปขอคืนด้วยเหตุปัจจัยอะไรหลายๆอย่างต่างๆเนี่ย ถ้าเราไม่ไปเครดิต ไม่ไปขอคืนหักออกในภพสามศูนย์ เรา nature เนาะ เราก็ห้ามเอามาลงเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ ห้ามลงมาเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษี เช่นอะไร เช่นสมมุตินะ ก้อยไปซื้อเมาส์ ซื้อเมาส์มา สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาทนี้แล้วมีภาษีซื้อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ยี่สิบเอ็ด บาท ยี่สิบเอ็ด บาท ถ้าก้อยไม่เอาไปเครดิต ก็คือไม่เอาไปลงรายงานภาษีซื้อ เอาไปเครดิตในภพสามศูนย์นะคะ ไม่เอาไปหักออกหักจากภาษีขายเนี่ย กรณีที่ก้อยไม่เอาไปเครดิต ก้อยต้องไปดูว่าที่ไม่เอาไปเครดิตเนี่ยด้วยเหตุผลอะไร และเหตุผลนั้นเข้าเงื่อนไขตามมาตรา แปดสิบสองทับห้า แห่งประมวลรัษฎากร วงเล็บสี่ วงเล็บหก หรือเปล่า ถ้าเข้าเงื่อนไขก็จะสามารถลงเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ แต่ถ้าไม่เข้าภาษีซื้อ ยี่สิบเอ็ด บาทนั้นก็ต้องรับรู้เป็นค่าใช้จ่ายบวกกับนะคะ คราวนี้เรามาดูกันแล้ว แปดสิบสองทับห้า เนี่ยค่ะ มันมีทั้งหมด หก วงเล็บเนี่ยค่ะ มีอะไรบ้าง วงเล็บที่หนึ่ง กรณีไม่มีใบกำกับภาษี หรือไม่อาจแสดงได้ว่าใบกำกับภาษีนั้นมีการชำระภาษีซื้อ เช่นสมมุติว่าไอ้สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท เมื่อกี้เนี่ยที่ก้อยซื้อเมาส์มา ก้อยไม่มีใบกำกับภาษี อันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้ว เราก็ไม่สามารถมาเครดิตภาษีซื้อได้ และ ตัวภาษีซื้อนั้นนะคะ ก็ไม่สามารถเอามารับรู้เป็นรายจ่ายทางภาษีได้ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งคือไม่มีเนาะ ไม่มีหรือไม่อาจแสดงได้ว่าได้ชำระภาษี วงเล็บสองก็คือมีแต่ข้อความไม่ถูกต้อง เช่น ชื่อบริษัทไม่ถูกต้อง เลขประจำตัวผู้เสียภาษีไม่ถูกต้องนะ ก็คือมันจะมีในส่วนของอ่าใบกำกับภาษีที่ต้องมีรายละเอียดนะคะ ต้องมีรายละเอียดว่าต้องมีชื่อ มีที่อยู่ มีรายละเอียด มีเลข Tax ไอ ดี มีสำนักงานใหญ่สาขาอะไรต่างๆนะคะ ตามเกณฑ์ของใบกำกับภาษีที่จะสามารถเอามาเครดิตได้ กรณีที่มันมีข้อความไม่ถูกต้องไม่สมบูรณ์แบบนี้ค่ะ เหมือนกันก็คือเราห้ามเอาไปเครดิตในภาษีซื้อ ขณะเดียวกันในค่าใช้จ่าย เราก็ห้ามเอามาลงเป็นรายจ่าย ดังนั้นก็เดบิต stationery เนาะ ค่าเมาส์ สามร้อย บาท เดบิตได้ แต่ ยี่สิบเอ็ด บาท ก้อยจะลงเป็นค่าใช้จ่ายเป็น stationery ด้วยกันเนี่ยไม่ได้นะคะ จะต้องลงเป็นค่าใช้จ่ายบวกกับอีก ยี่สิบเอ็ด บาท อันนี้ทางภาษีนะ ทางภาษีเขาอาจจะให้ลงเป็นค่านั้นแหละ แล้วก็ค่อยมาปรับปรุงนะคะ อ่า ก็ต้องลงเป็นค่าใช้จ่ายบวกกับอีก ยี่สิบเอ็ด บาท อันนี้คือวงเล็บสอง วงเล็บสามค่ะ ภาษีซื้อที่ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการประกอบกิจการ เช่นอะไร เช่นเมาส์อันเดิมเลยค่ะ เป็นการซื้อเมาส์ให้ก้อย ซึ่งเป็นรายจ่าย เป็นการให้โดยเสน่หา บริษัทให้เมาส์ก้อย คือไม่มีกฎระเบียบสวัสดิการนะ ก้อยเอาเมาส์เนี่ยก็ไม่ได้เอาไปใช้ในการทำงาน เอาไปใช้ในเรื่องอื่น ไปใช้ส่วนตัวเนาะ ซื้อไปใช้ที่บ้านเป็นเรื่องของการส่วนตัว ไม่ใช้เป็นการทำงานเลย สมมุตินะคะ กรณีแบบนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการประกอบกิจการ ดังนั้นถ้าบริษัทจะจ่ายให้ก็จ่ายให้ได้นะคะ ก็จะไปเป็นไม่ว่าอาจจะเป็นเงินได้ของก้อยไหม หรือว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายโดยเสน่หาเป็นค่าใช้จ่ายบวกกลับนะคะ ภาษีซื้อนี้ถึงแม้ใบกำกับจะถูกต้องมีชื่อบริษัทอะไรครบถ้วน ก็ไม่สามารถเอาไปเครดิตได้ และไม่สามารถเอามาลงเป็นรายจ่ายได้นะคะ จะต้องเป็นภาษีตัวภาษี ยี่สิบเอ็ด บาท ก็ต้องเป็นรายจ่ายบวกกลับด้วยเช่นกัน วงเล็บห้า เอาตัวสีดำก่อนนะ ภาษีซื้อตามใบกำกับภาษีซึ่งออกโดยผู้ไม่มีสิทธิ์ออก ก็คือผู้ขายเมาส์ให้ก้อยเขาไม่ได้เป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ตรงนี้เราสามารถไปตรวจสอบได้เนอะในอินเทอร์เน็ตในของเว็บกรมสรรพากรว่าคนที่เราขายของให้กับเราเนี่ยเขาเป็นผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่า ถ้าใช่เขามีสิทธิ์ออกใบกำกับ ถ้าไม่ใช่เขาไม่มีสิทธิ์ออกใบกำกับ ดังนั้นการที่เขาออกใบกำกับนั้นเป็นมันก็เหมือนใบกำกับปลอมเนาะ เราไม่สามารถเอาไปเครดิตภาษีซื้อได้ ขณะเดียวกันเราก็ไม่สามารถเอามาลงเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ กลับไปที่วงเล็บสี่ค่ะ สีดำหมดแล้วนะ สีดำก็คือห้ามไม่ให้ลงเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีนะ ถือเป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามตามมาตรา หกสิบห้า ตรีวงเล็บหกทวิในส่วนของภาษีซื้อ แต่ วงเล็บสี่กับวงเล็บหกค่ะ ตัวสีน้ำเงิน อันเนี้ยคือสามารถลงเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ คือ แวต เคลมไม่ได้ก็จริงนะ แต่ลงเป็นรายจ่ายทางภาษีได้ วงเล็บสี่คือภาษีซื้อที่เกิดจากรายจ่ายเพื่อการรับรอง ใช่ไหมคะ อย่างเช่นการรับรองเราเรียนไปแล้วที่ หกสิบห้า ตรีวงเล็บเท่าไหร่นะ วงเล็บสี่ อ่ะ วงเล็บสี่เนาะ โอ้ วงเล็บสี่เหมือนกันเลยนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของค่ารับรอง กรณีนั้นนะคะ ถ้าเราไปเลี้ยงอาหารลูกค้า พาลูกค้าไปรับประทานอาหารนะคะ ไปรับประทานอาหารแล้วมีแวตเกิดขึ้น แวตตรงนั้นนะคะ มันเป็นภาษีซื้อต้องห้ามที่ไม่อนุญาตให้นำมาเครดิตภาษีซื้อ แต่ อนุญาตให้ลงเป็นค่าใช้จ่ายได้ทั้งจำนวนนะคะ ลงเป็นค่าใช้จ่ายได้ทั้งจำนวน ดังนั้นเราไปสมมุติพาลูกค้าไปทานอาหาร สามพัน บาท มีแวต สองร้อยสิบ บาท เราสามารถเดบิตค่ารับรองที่ สามพันสองร้อยสิบ บาทได้เลย หรือเมาส์ตัวเดิม เมาส์ตัวเดิม เอาซื้อเมาส์เนี่ยให้ลูกค้านะ ปีใหม่ ปีใหม่ให้เมาส์ให้ลูกค้าเป็นค่ารับรองนะคะ ให้ไป ให้ไปเป็นค่ารับรอง กรณีแบบนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ด บาท เราสามารถเป็นเดบิต อ่า ค่ารับรองที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาท ก็คือค่าเมาส์ สามร้อย และค่าแวต ยี่สิบเอ็ด บาท ได้เลยนะคะ คือภาษีซื้อเครดิตไม่ได้ แต่รับรู้เป็นรายจ่ายทางภาษีได้ ยี่สิบเอ็ด บาทนี้ไม่ต้องบวกกลับอีกต่อไป เมื่อกี้เมาส์ตัวนี้ข้อหนึ่ง ข้อสอง วงเล็บหนึ่ง วงเล็บสอง วงเล็บสาม วงเล็บห้า ก้อยบอกให้บวกกลับถูกไหม พอวงเล็บสี่ ซื้อเมาส์ตัวเดิมเลย แต่ให้เพื่อการรับรองตรงนี้ไม่ต้องบวกกลับนะคะ ลงเป็นค่าใช้จ่ายทางภาษีได้ และวงเล็บหกค่ะ ภาษีซื้อตามที่อธิบดีกำหนดโดยอนุมัติรัฐมนตรีเนาะ ก็คือเขาบอกว่าภาษีซื้ออื่นตามที่กำหนดโดยพระราชกฤษฎีกา ก็คือถ้ามีการ อนุมัติเพิ่มเติม มีการเป็นภาษีซื้อที่ที่ระบุเพิ่มเติมนะคะ ในพระราชกฤษฎีกาหรือว่าอนุมัติโดยรัฐมนตรีเนี่ย เช่นอะไร เช่น ประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มฉบับที่ สี่สิบสอง พูดถึงเรื่องใบกำกับอย่างย่อ พูดถึงเรื่องการเช่าซื้อรถยนต์นั่งไม่เกินสิบที่นั่ง พวกเนี้ยก็เป็นภาษีซื้อต้องห้ามเหมือนกันนะคะ เป็นภาษีซื้อต้องห้ามเหมือนกัน เราสามารถเอามาลงเป็นรายจ่ายได้นะคะ นี่ถ้าเราไปซื้อสินค้าเนาะ ซื้อสินค้าที่เซเว่นแล้วเราได้ใบกำกับภาษีอย่างย่อมา เราไม่ได้แบบเต็มรูป และเราสามอาจจะมีรายงาน support อีกสักอันนึงว่าเป็นเป็นรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับกิจการจริงๆนะคะ กรณีนี้ค่ะ ภาษีซื้อตามใบกำกับอย่างย่อนั้นไม่ต้องบวกกลับนะคะ แต่จะสามารถรับรู้เป็นรายจ่ายทางภาษีได้ คือไม่สามารถเอาไปเครดิตภาษีซื้อ แต่ไม่ต้องบวกกลับสามารถรับรู้เป็นรายจ่ายทางภาษีได้นะคะ อันนี้ก็คือภายใต้ไปสองทับห้าวงเล็บหกที่เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะคะ ก็คือภาษีซื้ออื่นๆนั่นเองนะคะอ่ะจบไปแล้วนะคะในส่วนของมาตรา หกสิบห้า ตรีวงเล็บหกทวิ ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มตามภพสามสิบที่ชำระหรือพึงชำระเนี่ยนะคะ แล้วก็ภาษีซื้อของผู้ประกอบการจดทะเบียนนะคะอ่าอันนี้เป็นเฉลยเนาะก็คือข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อห้าไม่สามารถลงเป็นรายจ่ายทางภาษีได้ แต่ข้อสี่และข้อหกสามารถลงเป็นรายจ่ายทางภาษีได้ก็คือไม่บวกกลับนะคะค่ะวันนี้จบไปแล้วตั้งเป้าหมายเรียนด้วยกันวันละมาตรานะคะพรุ่งนี้เรามาเรียนด้วยกันค่ะมาทำให้เรื่องภาษีในชีวิตของคุณเป็นเรื่องง่ายกับบริการของ Tax-EZ ค่ะในวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ